เศร้าหมองเนี่ย อาตมาก็จะตอบโดยพุทธวจนะเห็นนะมีปัญหามาปุ๊บอ๋อนึกได้แล้วผู้เจ้าตอบว่าโพชฌงค์แก้จิตหดหู่จิตฟุ้งซ่าน นะวิธีเมื่อจิตหดหู่ทำยังไงผู้เจ้าบอกให้เธอใช้ธรรมวิจยะ เวลาจิตหดหู่อย่าไปทำสมาธิให้ใช้ธรรมวิจยะใคร่ครวญสอดส่องธรรมสาธยายธรรม นะ สาธยายสายปฏิจจสมุปบาทพิจารณาเรื่องกุศลใคร่ครวญธรรมนี่คิด นะในเรื่องกุศล แต่ถ้าจิตฟุ้งซ่าน นะอย่าไปใช้ธรรมวิจยะให้ใช้สมาธิทำสมาธิ แต่ทั้งหดหู่และฟุ้งซ่าน สิ่งหนึ่งที่แก้ได้ทั้งสองอย่างคือสติ ระลึกได้กลับมาสู่ปัจจุบันปัจจุบันกำลังทำอะไรเดินอยู่รู้แค่เดิน อยู่กับปัจจุบันแค่นี้อย่าไปกังวลอะไร นอนหลับสักตื่นก็ได้นะ ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตาเดินจงกรมนั่งสมาธิใหม่อย่างนี้ นั้นถ้าจิตเราหดหู่ก็ลองใคร่ครวญธรรม ลองใช้แบบที่ผู้เจ้าบอกเนาะ ใคร่ครวญสอดส่องธรรม นะว่าเอ๊ะทำไมมันหดหู่หดหู่เพราะอะไรเราเศร้าเรื่องอะไรมีภาษาอะไรมากระทบ อ๋อไปนึกถึงเรื่องนี้เอ๊ะเรื่องนี้มันมีเหตุมาเพราะอะไร อะไรอย่างนี้สาวเหตุของมันนะเรียกว่าสาวตามสายปฏิจจสมุปบาทเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรมีความหดหู่จึงมี ก่อนหดหู่จิตคิดเรื่องอะไรก่อน ก่อนจิตคิดเรื่องนี้มันไปสัมผัสอะไรก่อน ก่อนสัมผัสนี้อะไรมีอะไรมีสาวสาวไป อย่างนี้ ใครควรสอดส่องทำเลย ดีไหมลองไปใช้ดูนะ